สวัสดีค่ะ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เช้านี้พามาหาเห็ดค่ะ มาไต่เห็ดขอนแจ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้า มาลุ้นกันว่าหนูแดงจะหมานบ่เนาะจ้าพี่น้องค่ะ มาจ้า
ครับผม สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ ยามค่ำยามคืนครับ ขอนแจ้ง
ขอนแจ้ง ขอนแจ้ง
มาครับ แหกหมานครับ
ตัวงามๆ เลย
ตูมสวยๆ ครับ ไป บ่เห็น โอ้ย หล่มปางงาง เอาครับ เอาขึ้นมาเลย ทางผีครับ
มาใหม่ มาใหม่
เก็บ โอ้ย ดันบ่ขึ้น คาหญ้าเนาะ
คาหญ้า เห็ดถืกฝนกะสิขี้ลายแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง
เปียกครับ ตกแฮงครับเมื่อคืน
เปียก ฝนตก
ตัวนี้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย
ได้อยู่ ให้มันเปิดขาขึ้นก่อน
ฝนก็รินปล่อยๆ ครับ
เดี๋ยวสักหน่อย
เห็ดเป็นแบบนี้
เห็ดสักนิดสักนิด
เนี่ย เอาครับ ไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้ ว่าจะมาขนาดไหนครับผม
เป็นไงเป็นเขียด
มาพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ ครับ
มีจุ่มนึง
เก็บเลย เละแล้ว ถืกฝน
เห็ดถืกฝน
มาอีกหนึ่งดอกครับ บ่ค่อยออกพี่น้อง มื้อนี้ มาเก็บพี่น้อง
ขา
กระตุ่ม ออกบ่ได้พี่น้อง ถืกฝนเมื่อคืนนี่เนาะ มันดันออกได้ กับหัวกับหางอีก
นี่มันจะออกกับหัวกับหางเนาะแบบนี้ เดี๋ยวนำหาขาก่อนเด้อจ้ะ
หลาย
ขา
กลมอุดรูด มาครับ ทั้งพี่ พี่น้อง ข้างทางครับ นี่ครับ เอาอีกครับพี่น้อง มา เก็บกันครับ ทางไหนอีก โอ้ย บังงาใหม่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
บังไกลๆ พี่น้องครับ โอ้ งาใหม่ เปิดดอกครับ
แกะ
เก็บเลย งามๆ ครับ อู้ย พี่น้องเบิ่งขาครับ ไป เข้าไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง ไปดูใกล้ๆ ครับ ใบไม้บัง ปื๊ด เบิ่งขาพี่น้อง ใหญ่ๆ ครับ เอาพี่น้องเก็บครับ ขาใหญ่ๆ เลย งามๆ ครับ ขาใหญ่ๆ พี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้องครับ เบิ่งดอกใหญ่ๆ ครับ บานทะเลอเทอ เอาครับ เห็นบ่ทางคุณ งามครับ
ค่ะ อันนี้คือเห็ดที่หนูแดงหามาเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหนูแดงสิมาเอาออกมาล้างเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดมันถืกฝนเนาะ มันก็สิบ่ค่อยสวยค่ะ เบิ่งดอกเห็ด จ้ะ เดี๋ยวหนูแดงจะออกมาใส่กะละมังแช่น้ำไว้ก่อนเนาะค่ะ แล้วก็จั่งค่อยล้างค่ะพี่น้อง กะหมานอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดดอกงามๆ ค่ะ เดี๋ยวหนูแดงสิขออนุญาตล้างเห็ดก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดที่หามาได้มื้อคืนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหนูแดงบ่ได้ปิดคลิป เพราะว่ามันบ่ได้ปิดคลิปอยู่ที่ป่า เพราะฝนไล่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเข้าไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเหม่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ